ไลฟ์สไตล์การเที่ยวแบบเจ้าถิ่นที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกันกับไอวีรานุกูลในเที่ยวไป Like a local
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังวิทยุครอบครัวข่าว สทร FM 106 ขอทักทายคุณผู้ฟังที่ชมทาง Facebook Live ของวิทยุครอบครัวข่าวนะคะ คุณอยู่กับไอวีรานุกูลค่ะ ในเที่ยวไป Like a Local ทุกวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มนะคะ ทุกเรื่องราวการเดินทางของไอก็จะนำมาเล่าให้คุณได้ฟังสำหรับคนที่ชอบเดินทางชอบเที่ยว แล้วก็ชอบเปิดโลก เปิดวิธีคิด เปิดมุมมองใหม่ๆนะเราจะนำมาเล่ามาคุยกันในเที่ยวไป Like a Local ค่ะ คุณสามารถติดตามการเดินทางของไอได้ทาง Instagram IE love you พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าพอจะมีความกระเตื้องขึ้นมาบ้างนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้วัตถุประสงค์เขาคือเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภาคประชาชนผ่านการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง สนับสนุนการสร้างงานแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวม จนถึง 31 มกราคม 2564 ละค่ะ มีงานหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับพี่บอยโกสิยพงษ์นะคะ แล้วก็ศิลปินในเครือของพี่บอยทั้งหลายเนี่ยต้องฟังทางนี้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณนพพรชำนิเนี่ยเขามีโครงการเขามีกิจกรรมพิเศษนะคะ มาชวนคุณไปเที่ยวกัน ส่วนโครงการจะเป็นยังไงไปฟังคุณนพเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพพรชมีนะครับ วันนี้อยากจะนำเสนอนะครับ Circle of Friends Beach Weekend นะครับ เป็นคอนเสิร์ตในรูปแบบใหม่ที่พวกเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 3 วัน 2 คืนณโรงแรม Hyatt Regency หัวหิน and The Barai นะครับแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืนนี้นะครับ ทุกท่านจะได้พบกับพี่บอย พี่นพนะครับ POP Two Days Go Kids Yoki Playboy และก็แขกรับเชิญอีกมากมายอย่างเช่น Sweat 16 นะครับ พี่ก้องสหรัฐ วงพอสนะครับ วงลิปตานะครับ และน้องคิวกับน้องมาเรียมนะครับ ทุกท่านนะครับจะอยู่ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในบรรยากาศรีสอร์ท 5 ดาวนะครับ ถ้าใครอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่ www.wearethecircleoffriends.com นะครับ หรือบางท่านนะครับ ถ้ามาได้แค่วันเดียวนะครับ ขอแนะนำเป็นแบบ Day Pass นะครับ นั่นคือกิจกรรมทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2นะครับ ของวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ รับรองนะครับว่าสนุกแน่นอนนะครับ ไปอ่านรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ที่เว็บเพจนะครับของเรานะครับ Facebook Fan Page นะครับ Circle of Friends Beach Weekend นะครับ แค่อ่านก็สนุกแล้วนะครับ หวังว่าจะได้เจอทุกท่านที่นั่นนะครับ ผมนพพรชุมนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจงานนี้นะคะ ไอก็มีบัตรมาแจกค่ะ 2 รางวัลนะคะ เป็นบัตร Day Pass ค่ะ ก็เป็นบัตรที่เข้างานได้เท่านั้นนะคะ ไม่มีห้องพักให้ เรามีมาแจกให้คุณ 2 รางวัล รางวัลละ 2 ใบค่ะ เป็นบัตรมูลค่าใบละ 3,500 บาทนะคะ และซึ่งบัตรนี้เนี่ยใช้ได้ในวันที่ 7 พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงตี 2เลยนะคะ อ่ะ กติกาเราง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณตอบคำถามเราว่า งานนี้ Circle of Friends Beach จัดขึ้นที่ไหน โอ้ง่ายมากเลยนะคะ ย้ำค่ะ งานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นที่ไหนนะ ก็ ส่งคำตอบคุณมาได้ที่ ใต้ Facebook ของรายการขณะนี้เลยนะคะ หรือว่าส่งมาที่ SMS นะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังทางวิทยุก็ส่งมาได้ที่ SMS 4838106 ค่ะ ย้ำ 4838106 และสำหรับคนที่ชมทาง Facebook Live นะคะ ก็ ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ใต้ Facebook Live ของเราตอนนี้เลยนะคะ คุณก็สามารถร่วมลุ้นรับรางวัล ขอย้ำนะคะสำหรับคนที่ได้รางวัลเนี่ย ชื่อของคนที่ รับรางวัลเนี่ยมารับบัตรเนี่ยต้องเป็นคนเดียวกับผู้ที่จะต้องไปงานนะคะ เปลี่ยนให้คนอื่นไปไม่ได้ค่ะ
เที่ยวไป Like a local Lifestyle การเที่ยวที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกัน ที่วิทยุครอบครัวข่าว
ที่พัทยานะคะไอมาพัทยาทีไรก็จะชอบมาที่ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านอาหารอยู่ริมถนนสุขุมวิทนะคะ ชื่อว่าร้านเรือไม้ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ขายอาหารแบบง่ายๆ แต่มีหลากหลายอย่างเลย ก็อารมณ์แบบว่าเป็นร้านข้าวแกงนะ มีแกง มีก๋วยเตี๋ยว มีขนม แต่ที่สำคัญคือบรรยากาศร้านสวยงามมากค่ะ อ่ะสำหรับร้านเรือไม้นะคะ อย่างที่บอกว่าบรรยากาศดีมาก อาหารอร่อยมาก เราก็มาคุยกับคนนี้คนนี้คนนี้ เจ้าของร้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้ำค่ะโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ อ้ำค่ะ
ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ย บรรยากาศดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะน้องอ้ำ
ปีนี้เข้าปีที่24ค่ะ ค่ะ
24 ปี
24 ปีค่ะใช่
โอ้
ค่ะ
กำลังวัยรุ่นเลยนะ
กำลังวัยรุ่น
นานมาก
ค่ะ นานแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ
คือจริงๆแล้วร้านแรกเนี่ยเราเริ่มจากตึกแถวห้องเล็กๆในกลางเมืองเลยค่ะอยู่เส้นสาย3 พัทยานะคะอยู่กลางเมืองพัทยาแล้วพอเปิดมาสักพักหนึ่งเนี่ยพอแขกเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นคุณพ่อเห็นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไปได้ดีคุณพ่อก็เลยมองหาที่ทำเลใหม่เพื่อที่จะทำร้านให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นร้านที่สามารถสร้างบรรยากาศเวลาลูกค้ามาทานอาหารไม่ใช่ว่ามาทานเสร็จแล้วไปอะไรเงี้ยเหมือนเสพทั้งอาหารแล้วก็เสพทั้งบรรยากาศไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน
แล้วจุดเด่นของเรือไม้คืออะไรคะ
จุดเด่นของเรือไม้ จริงๆแล้วเรือไม้เนี่ยมันเริ่มมาจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็เพิ่มคุณแม่ก็เพิ่มในส่วนของข้าวแกงข้าวขาหมูเข้ามา
อื ม
คือของเราจะมีความหลากหลายในเรื่องของอาหารและเป็นอาหารที่เราสามารถทานได้ทุกวันไม่เบื่อ
ค่ะ อืม
แล้วนอกจากอาหารที่เหมือนทานง่ายๆมันไม่ได้ว่ามีความพิเศษหรือเป็นฟิวชั่นอะไรคือแบบเป็นไทย original แท้ๆเลย
ค่ะ
นอกจากอาหารที่ได้ทานแล้วเนี่ย ก็มีเรื่องบรรยากาศเข้ามาด้วย เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนเดิมเป็นคนชอบน้ำอยู่แล้วแล้วคุณพ่อก็เลยเลือกที่ตรงเนี้ยที่มันมีบ่อน้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ ซึ่งแรกๆที่ตรงเนี้ยไม่มีใครสนใจเหมือนโดนทิ้งเอาไว้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คุณพ่อก็มาปิ๊งตรงนี้แล้วก็มาสร้างแพสร้างอะไรคือสร้างเป็นบรรยากาศขึ้นมา
อืม
ก็คือมันไม่ใช่แค่มานั่งทานข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวแล้วรีบไปรีบมาอะไรเงี้ยเหมือนคนที่มาก็คือได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งรสชาติ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียวก็คุณภาพของวัตถุดิบต่างๆคุณแม่ค่อนข้างจะใส่ใจคุณแม่บอกว่า
อืม
อยากให้ลูกค้ามาทานแล้วกลับมาอีก
อื
ค่ะเราก็เลยอยู่ได้มาถึง24
ม
ปี
พูดถึงอันเนี้ยอยากให้ลูกค้ามาแล้วกลับมาทานอีกเนี่ย
ใช
อัน่นี้เป็นผลมากเลยเพราะว่าไอเนี่ยมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก <laughs> ผ่านมาแบบคือต้องบอกว่าผ่านไม่ได้คือตั้งใจมาสมมติพอเรามาพัทยา อันนี้คือเส้นสุขุมวิทนะคะ
ค่ะ เส้นสุขุมวิทเลยค่ะใช่
ค่ะพอมันอยู่จะช่วงจะอยู่ช่วง สุขุมวิทพัทยาไหนคะระหว่างพัทยา
สุขุมวิท พัทยาใต้เลยพัทยาใต้มานิดนึงค่ะ
อ่า
ค่ะก็จุดสังเกตง่ายๆพอเลยพัทยาใต้มาเนี่ยจะเจอเขาเรียกว่าแยกเทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์เนี่ยจะมีตรงเอาท์เลทมอลล์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเราพอเห็นเอาท์เลทมอลล์อยู่ทางขวามือปุ๊บชะลอเลยค่ะอีกประมาณ200-300
ค่ะ ค่ะ ชะลอ
เมตรก็จะเห็นร้านเรือไม้ชัดเจนติดริมสุขุมวิทเลืยค่ะ
อ ม ที่จอดรถนี่ก็สะดวกสบายนะคือถ้าริมถนนเนี่ย
สะดวกสบายค่ะริมถนนอาจจะเต็มก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเรามีที่จอดรถด้านในอีกค่ะรองรับได้หลายหลายคันอยู่ค่ะ
เต็มเลี้ยวซ้ายเข้ามา โอ้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ ไออยากจะแนะนำเลยนะคะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
พอมาทานแล้วเนี่ยอย่างที่บอกตัวชูโรงก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
แต่ว่า ข้าวขาหมูก็อร่อยมาก
ข้าวแกงข้าวขาหมู
พูดเลยอร่อยมากถ้าใครไม่กลัวอ้วนนะแนะนำเลย
ค่ะจริงๆก็แนะนำค่ะ จานเด็ดจานเด็ดข้าวขาหมูบะหมี่ขาหมู
บะแต่ก็เลยบอกบะหมี่ขาหมูข้าวขาหมูบะหมี่ขาหมูแล้วก็มีขนมไทยด้วย
ค่ะ จานเด็ด ค่ะ ของเราจะเน้นขนมคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนชอบทานขนมไทยชอบทำด้วยชอบทานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขนมไทยที่เป็นจำพวกแบบมีน้ำกะทิอะไรเงี้ยถ้าเกิดท่านใดชอบก็แนะนำค่ะมีทั้งร้อนทั้งเย็น
ค่ะ อืม
ซึ่งก็เมนูก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันก็อาจจะสอบถามมาได้ในเพจหรือว่าอาจจะโทรมาสอบถามเมนูก่อนก็ได้ว่าวันนี้มีขนมอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่
อย่างอ้ำเนี่ยต้อง
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจนที่สองแล้วเนาะ
เป็นเซตที่สองใช่ค่ะ
ที่ดูแลร้านนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำอาหารเป็นไหม
ต้องเป็นค่ะ <laughs> จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ย
ต้องเป็นเนี่ย
บอกเลยว่า
ค่ะ
อย่างบ้านอ้ำจะเป็นอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติเราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณพ่อคุณแม่จะถามเลยว่า ลูกโอเคไหมลูกชอบไหมลูกคิดว่าแบบ
อื ม
ลูก get กับมันไหมอยากทำมันไหมอะไรเงี้ยค่ะทุกธุรกิจเลยนะคะจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ย
อื ม
ทำธุรกิจก่อสร้างมา
ค่ะ
นะคะเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างแต่ว่าคือด้วยความที่มีลูกสาวหมดเราก็คุยกันแล้วว่าแบบ ทั้งอ้ำและน้องสาวเนี่ยไม่ไปทางนั้นเลยแบบไม่ได้ชอบพอโตมาสักระดับหนึ่งคุณพ่อก็เริ่มคุยแล้วว่าเอ๊ะเราชอบทางนู้นไหม
อื ม ค่ะ
พอไม่ชอบปุ๊บคุณพ่อถามแล้วดูแววแล้วแบบคุณลูกไม่เอาแน่ก่อสร้างก็เลยคุยกับคุณแม่แล้วด้วยความที่คุณแม่เป็นคนชอบทำกับข้าว
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็คือเหมือนเป็นคนแบบชอบบริการชอบทำกับข้าวด้วยเขาก็เลย
ค่ะ
เนี่ยเขาจะเปิดร้านอาหารดีไหมก็คุยกับลูกๆลูกๆก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
happy ลูกๆก็บอกว่าโอเคค่ะ ก็ดีแล้วลูกก็จะได้แบบเหมือนมีอะไรมาช่วย
อืม
ครอบครัวได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่างานก่อสร้างเราก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจว่าคุณพ่อก็เลยบอกแม่ว่าเปิดร้านอาหารแล้วกันอะไรเงี้ยเผื่อลูกๆชอบอนาคตก็จะได้มาต่อได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะใช่แล้วก็พอคุณแม่บอกว่า ถ้าเกิดจะมาต่อกิจการที่คุณแม่ทำไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเข้ามาบริหารอย่างเดียวนะ สิ่งที่สำคัญของการ ดูแลร้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
คือคุณต้องเป็นทุกอย่างในร้านอาหารไม่ว่าจะธุรกิจอะไรถ้าลูกจะทำลูกต้องรู้ตั้งแต่ นับตั้งแต่ศูนย์จนถึงไปได้เรื่อยๆเติบโตไปได้เรื่อยๆเราต้องเป็นในทุกอย่างไม่ว่าจะเก็บจานเก็บโต๊ะล้างจานนะคะแล้วก็การปรุงอาหารทุกจานเราจะต้องทราบว่าสูตรอาหารมันมีเป็นยังไงข้อควรระวังของแต่ละอย่างควรทำอย่างไรวัตถุดิบเราหาได้ที่ไหนถึงจะมีคุณภาพดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็คุณแม่ก็จะสอนในทุกขั้นตอนของการทำอาหารเพราะฉะนั้น ก็อาหารทุกจานเราทำได้สมมติคนไหนขาดเราสามารถไป replace ได้ทุกที่ทุกจุด
อ
ค่ะคุณแม่ก็บอืกว่าเพื่อที่ว่า
ม
วันใดวันหนึ่งคนใดขาดไปเราไม่ต้องปิดร้านเรายังดำเนินการต่อไปได้โดยที่ไม่สะดุดอะไรลูกค้าก็ยังมาทานได้ตามปกติค่ะ
เที่ยวไป Like a local Lifestyle การเที่ยวที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกัน ที่วิทยุครอบครัวข่าว
ที่พัทยาก็ไม่ไกลจากร้านเรือไม้ ก็จะมีคาเฟ่เก๋ๆนะน่ารักน่ารักอีกที่หนึ่งนะคะ ที่บอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของกาแฟอร่อย ไม่ใช่แค่เรื่องของบรรยากาศที่สวยงาม แต่ว่าร้านนี้มีดีที่ขนมจ้ะ
ค่ะ
พูดเลยนะก็อยู่กับนี่เลยน้องเอ้ยนะคะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเอ้ยนี่แห่งร้านอะไรคะชื่อร้าน
ร้าน BetterButter ค่ะ
Better Butter ทำไมถึง Better Butter
เพราะว่าที่ร้านจะทำเนยเองค่ะ แล้วก็เป็นค่ะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน
อ๋อ เอ้ยนี่เพิ่งรู้
ค่ะ
นึกกำลังจะถามว่า อ๋อ เพราะว่าเราจะต้องไปค้นหาเนยที่ดีที่สุดนู่นอ๋อไม่ใช่เราทำเนยเอง
ค่ะเนยเราทำเนยเอง แล้วก็ตัวสโคนเนี่ยจะมีตัวเนย
ค่ะ
ที่เรียกว่า clotted cream นะคะทางร้านก็ทำเอง
อืม นี่เลย
ใช่ค่ะ
พูดเลยว่าขนมสโคนเนี่ยเป็นของโปรดพี่มากๆ แล้วพี่ชอบทานสโคนมากคือแบบไปทานมาทุกที่แล้วแบบ
อืม <laughs>
อยากจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้ชมน้องนะ แต่จะบอกเลยว่าสโคนที่นี่เนี่ยหนึ่งในตองอูจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย เพราะว่าเนยที่บอกอันนี้คือเขาเรียกว่าเนย
ค่ะ clotted cream ค่ะ clotted cream ค่ะ
คัดครีมนะคะ มันหอมมันแล้วก็คือพอทานกับแยมเนี่ยโอ้โหตายไปเลยอ่ะพี่อะยอมอ้วนอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วอย่างตัวชูโรงขนมของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีเป็นตัวสโคนนะคะ
ค่ะ
หรือเรียกว่าชุด cream tea ของเราจะเสิร์ฟพร้อมชา English Breakfast นะคะ
อ
แล้วก็อุ่นืร้อนให้กรอบนอกนุ่มในแล้วเราใช้เนยพรีเมียมของเราจริงๆในการทำที่เราทำเองนะคะแล้วก็จะมีเป็น
ม ค่ะ
พายเผือกมะพร้าวอ่อนเป็นตัวขายดีของที่ร้านนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีเป็น honey lemon cheesecake ก็อร่อยมากตัว lemon curd ของทางร้านก็ทำเองทุกอย่าง homemade ทำออกมาด้วยใจจริงๆ
อื
ค่ะ
มคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้อร่อยมากอันนี้ก็อร่อยมากอ่ะเมียไหนไม่อร่อยแนะนำ <laughs> ต้องถามเรื่องเมียนะ ต้องบอกว่า เอ้ยเนี่ยคือ ไปเรียนทำเค้กมา
ไม่ใช่ค่ะเอ้ย
ไม่เรียนด้วย
ไม่ได้เรียนค่ะแต่ว่า ฝึกแล้วก็แบ่งให้น้องๆพนักงานคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันทานแล้วก็ปรับสูตรมาเรื่อยๆเราไม่ได้เรียนแต่ว่าเราทำเองแล้วก็พลาดมาเยอะค่ะ
นี่ไงก็จะบอกว่าไม่ได้เรียนจากที่ไหนแต่กล้าจะทำขนม อันนี้ต้องบอกว่าคุณกล้ามากค่ะคุณกล้ามากใช่ทำขนมไม่เพราะไงเพราะเอ้ยเป็นคนชอบทานขนมเหรออะไรเงี้ยคะ
ค่ะอย่างตัวสโคนเนี่ยเอ้ย พอดีช่วงก่อนหน้านี้เอ้ยไปเรียนต่อค่ะไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่
ค่ะ
เอ้ยจะเดินผ่านร้านเนี้ยทุกวันในการไปทำงานพาร์ทไทม์ของเอ้ยค่ะผ่านทุกวันจริงๆแล้วเอ้ยก็จะแวะไปทานทุกวันจนเจ้าของร้านเขาเห็นเป็นร้านเล็กๆนะคะเป็น homemade สโคนร้านเล็กๆใช่ค่ะชอบทานสโคนแล้วก็เข้าไปไปทุกวันจนเจ้าของร้านเห็นหน้าปุ๊บเขาจะรู้ละ
อืม ค่ะ แสดงว่าชอบทานสโคนเหมือนกันอ่า
เขาจะ
อ๋อ <laughs> คือไม่ต้องสั่งละ
หนึ่งนะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องสั่งเลยแล้วก็
อืม
จะทานทุกวันก่อนไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นอย่างนี้แทบทุกวัน
ค่ะ
จนเราก็รู้สึกอุ๊ยเราอยากเอาตัวสโคนเนี่ยกลับมาให้คนไทยได้ทานเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เอ้ยไป ทานสโคนที่ร้านขนมที่เมืองไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะเสิร์ฟกับเนยก้อนธรรมดาไม่ได้เสิร์ฟกับตัว clotted cream กับแยม
อืม ค่ะ
homemade แท้ๆก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาลองทำให้คนที่ไทยได้รู้ว่าเออสโคนอร่อยอร่อยเนี่ยมันมีนะมันต้องทานแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
ค่ะก็เลยกลับมาลองทำที่เมืองไทยก็ ทำแล้วก็ชิมมาเรื่อยๆค่ะก็ออกมาเป็นตัวนี้อะค่ะ
ไม่สิเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราต้องรู้ว่าสโคนเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรมันมีวิธีการยังไงแล้วเรารู้ได้ไงอะคะถามหรือว่าหาข้อมูลยังไงอะคะ
ช่วงที่ไป ที่ว่าร้านที่เอ้ยไปบ่อยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปจนเจ้าของร้านเขาก็จำเราได้ ก็จะลองถามว่ามันประมาณไหนแต่เขาก็ไม่ได้บอกเราทุกอย่างอะนะคะเขาก็จะบอกว่าเขาด้วยความอร่อยของเขาเนี่ยเพราะว่าเขาทำสดใหม่
ค่ะ อื
ทำใหม่เขาจะไม่ได้มีค้างอะไรเยอะแยะค่ะทำสดใหม่ทำทุกวัน
ม
อันนั้นเป็นเคล็ดลับของเขาแล้วเขาก็จะบอกต้องใช้เนยอย่างดีของที่ร้านเขาเขาก็ทำเนยเองเหมือนกันแล้วก็รู้สึกโอเคเราต้องมาลองลอง
อืม
<laughs> ค่ะก็เลย ครูพักรักจำจากเขามาด้วยแล้วก็มาฝึก
คือแอบหลอกแอบถามเขาละสิ
ใช่ ไปจนคุณป้าคะอย่างนี้นั่นไปลองคุยกับคุณป้าเรื่อยๆคุณป้าก็บอกมาแต่ว่าด้วยความที่ingredient กับที่เมืองไทยกับที่เมืองนอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่เราก็
ค่ะ
พยายามปรับสูตร ให้ที่เราหาได้ด้วยอะค่ะ
อืม อืม
ใช่
อะไรที่บ้านเราไม่เหมือนเขาอะคะ
ที่ ตัว full cream ที่มันต้องใช้เนี่ยเอ้ยมีความรู้สึกว่าที่นู่น ครีมเขาจะ thick กว่าเราตัว full cream นะคะที่ไม่ใช่เนยเพราะว่าตัวสโคนเนี่ย
อื ม ค่ะ
เราจะใส่ทั้งเนยด้วยแล้วก็ full cream ด้วย
อืม
ใช่จะไม่ได้แค่เนยอย่างเดียวแล้วก็สูตรของที่ร้านจะไม่ได้ใส่ไข่
ค่ะ
เราไม่ได้ใช้ไข่บางที่สโคนจะใส่ไข่ด้วยแต่ของเราจะหอมหอมเนยพรีเมียมแล้วก็ตัว full cream ซึ่งไอครีมที่เมืองไทยเนี่ยเอ้ยซื้อมาเอ้ยต้องมาเคี่ยวก่อนในการทำมันจะไม่ใช่สามารถใช้ได้เลย
อืม ค่ะ
ใช่ต้อง
อื
มาเคี่ยวก่อน
ม
มันจะได้ thick ขึ้น ค่ะ
ก็ถือว่าถ้าใครเป็นสายแบบสโคนนะ มาร้านเนี้ยคุณจะรู้สึกว่า กลับไปอยู่อังกฤษเลยทีเดียวโอ้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะอร่อยมากๆแล้วก็ ในความหอมหอมของตัวสโคนเองเนี่ย และยิ่ง อย่างพี่มาอยู่โรงแรมวิธีอุ่นของพี่คือ ต้มน้ำร้อนเอาไว้ แล้วเราก็เปิดฝาน้ำร้อนแล้วเอาตัวขนมเนี่ยไปวางไว้ข้างบน
โอ้
แล้วก็ปิดฝาไปหน่อยนึง ก็ทานได้อร่อยเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
หอมหอมหอมค่ะและอย่างขนมตัวอื่นๆนะคะ
เรามาลองทำแล้วก็มาปรับเป็นสูตรของเราเองค่ะ
ค่ะ
ใช่เองตัวเค้กไอ้พายเผือกมะพร้าวอ่อนที่ว่าขายดีเนี่ย
ค่ะ
มาจากความชอบของเราที่เราชอบทานเผือกชอบทานมะพร้าวแต่จะทำไงให้ทานแล้วไม่ได้รู้สึก
ค่ะ ค่ะ อืม
เลี่ยนมาก ปรับสูตรดูอะค่ะลองต้องลองทำแล้วก็ลองทานทำไปเรื่อยๆ
อื
ค่ะ
ม
เราจะมีเป็นร้านเจ้าประจำเราอะค่ะที่สั่ง ingredient พวกนี้มา
ค่ะ
พวกที่จะทำขนมโดยเฉพาะเราก็จะบอกเราต้องการแบบเผือกฟูนะสดใหม่
ค่ะ
แล้วก็มันจะไม่ใช่เผือกสดอย่างเดียวของเราทำเป็นฐานเผือกกวนด้วยอะค่ะ
อ่า
ตัวเผือกกวนแล้วก็ต้องมาทำกวนกับกะทิ
นี่ตัวฐาน
เพื่อเป็นเบสชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ทำตัวเนื้อข้างบน
ค่ะ
ผสมกับ มะพร้าวอ่อนจริงๆแล้วก็ตัวเผือกสดที่เราต้มแล้วนะคะ
ค่ะ อืมเนี่ยจะให้ดูเลยว่าตัวนี้เลยนี่ นี่ฐาน
ค่ะ
ใช่ไหมฐาน
ค่ะ มีในส่วนของเผือกกวน
นี่ฐานมีเป็นเผือกกวนด้วยพูดเลยว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยไม่แพ้กันนะคะ อร่อยไม่แพ้กันเลยก็ต้อง อ่ะน้องเอ้ย
ค่ะ
บอกคุณผู้ฟังนิดนึงค่ะว่าร้านเราอยู่ตรงไหนหาง่ายอย่างไร
ค่ะ ค่ะร้าน BetterButter นะคะก็จะอยู่
ค่ะ
ใกล้กับร้านเรือไม้เลยติดกันนะคะ
ค่ะเป็นญาติกันไหมคะ
เป็นลูกสาวค่ะ แล้วก็มาเพิ่มจริงๆตัวร้าน Better Butter เราเหมือนอยากจะเพิ่มฐานลูกค้าให้ตัวร้านเรือไม้นะคะ
ค่ะ
ร้านเรือไม้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของครอบครัว มาทานแล้วเราก็อยากเพิ่มมุมถ่ายรูปให้ เด็กๆวัยรุ่นได้เข้ามาสัมผัสร้านกาแฟที่
อืม ค่ะ
ขนมเครื่องดื่มทุกอย่างเราตั้งใจทำจริงๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวร้านเนี่ยจะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยหาง่ายมากๆเยื้องตรงข้ามโลตัสพัทยาใต้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ร้านนี้เนี่ยพูดเลยว่าดูสิมุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมาก มุมเก๋ๆนั้นเลยแล้วก็เท่าที่พี่เดินดูร้านนะคะเว้ย เหมือนมีของเก่าทั้งนั้นเลยของเก่าเหล่านี้คือด้วยความที่เราชอบอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะคุณจริงๆคุณพ่อเนี่ยชอบ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเอ้ยเองเราเห็นมาตั้งแต่เด็กว่าคุณพ่อสะสมของเก่าของโบราณพวกเนี้ย
อืม
ไว้เยอะมากเราก็ซึมซับแล้วก็เราก็ชอบไปด้วยเลยโดยที่ไม่รู้ตัวจน
ค่ะ อืม
พอมาเริ่มทำร้านกาแฟคุณพ่อก็ถามว่าอยากจะแต่งประมาณไหนแล้วก็บอกว่า เราชอบนะแต่ว่า อยากได้เป็นโบราณแต่ว่าออกสีสว่างนิดนึงโบราณที่วัยรุ่นน่าจะชอบด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
เป็น colonial เป็นสไตล์ colonial ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าคนแบบ แล้วถ้าคนมาที่ร้านเนี่ยเกิดชอบแบบเฟอร์นิเจอร์ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายเลยไหม
อ่ะสนใจถามได้ค่ะ
สนใจขายได้เลยใช่ไหมคะ
ขายได้ค่ะ
อืม
ชอบชิ้นไหนแจ้งได้เลย
นี่
ค่ะ
ก็เรียกว่า ถ้าใครมาพัทยานะคะแล้วก็หนึ่งชอบขนม นะคะชอบขนมแล้วก็ชอบเขาเรียกว่าของเก่านะคะก็มาได้เลยมาคุยกับน้องเอ้ยนะชอบชิ้นไหนเก้าอี้ตัวนี้นี่พูดเลยว่าเก้าอี้สวยน่ารักมากนี่เก้าอี้ตัวนี้ถ้าเก้าอี้ชอบก็ติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะ
ขายหมดขายหมดขายหมดเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นของเก่าแบบนี้ใครสนใจเฟอร์นิเจอร์สนใจของเก่าในร้านทั้งหมดติดต่อได้ติดต่อน้องเอ้ยได้หรือถ้าใครที่ชื่นชอบขนมหวานพูดเลยว่าถ้าเนี่ยสายสโคนนะอันนี้สโคนแบบอย่างดีและที่สำคัญคือทำเนยเอง
ค่ะ
เป็นเนยพรีเมียมนะคะก็แวะมาได้ที่ BetterButter นะคะแล้วก็
ค่ะ
อาหารอร่อยนี่ร้านไกลมากอยู่ข้างๆเรือไม้ค่ะแวะมาฝากท้องของคุณได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเอ้ยมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ไอ
แล้วก็ขอบคุณขนมอร่อยๆที่ทำให้เราได้มานั่งคุยกันแล้วก็พี่ได้เพิ่มเขาเรียกเพิ่มน้ำหนัก
อยู่
อุตส่าห์ลดความอ้วนมาตั้งนาน มาจบตอนที่มาพัทยาและทานขนมร้านนี้แหละ สำหรับคราวหน้านะคะเราจะไป เสาะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้คุณฟังได้ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามค่ะเที่ยวไป Like a Local นะคะทุกวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มทางวิทยุครอบครัวข่าวค่ะสทร FM 106 นะคะแล้วก็ Facebook Live วิทยุครอบครัวข่าวในเวลาเดียวกันนี้แหละ แล้วก็ติดตามการเดินทางของไอได้ทาง Instagram ค่ะ IE love you นะคะ แล้วก็ทุกเรื่องราว ถ้าคุณมีอะไรแนะนำติชมก็ส่งเข้ามาได้ทาง inbox ของ Instagram IE love you ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เที่ยวไป Like a local Lifestyle การเที่ยวที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกัน ที่วิทยุครอบครัวข่าว